ครับขอโทษทีครับ สวัสดีครับขอโทษที่ให้รอครับ ไม่เลิกลากเนาะ ขอโทษครับ ได้แล้วโอเค ครับก็ วันนี้ก็เป็น งานสวดพระอภิธรรมคุณแม่ครับคืนที่7นะครับอภิธรรมมา7วันแล้วก็ความจริงแล้วก่อนอื่นที่อยากจะ เลยนะครับก็เลยอยาก รู้สึกขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาที่งานรู้สึกแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่า มันก็เป็น ความจริงอยากจะบอกว่าผมอ่ะเดินไปบอกแม่ทุกวันว่าแบบโอ้โหแม่คนมา ส่งแม่เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราดีใจแทนแม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มาส่งแม่คือไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณพี่สื่อมวลชน ทุกท่านด้วยนะครับที่แบบ ไม่ได้มาเป็นแค่สื่อมวลชนแต่ว่ามาช่วยงานด้วยอยู่กับเราคือเห็นด้วยผมนะครับขอบคุณมากๆเลย
แล้วก็จริงๆอ่ะ ขอบคุณไปถึง หลายๆคนที่เขาอาจจะไม่ได้มา
ครับ
ที่เราแบบ ได้อ่านข่าวอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่า เขาก็เป็นกำลังใจให้เราก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ
อยากจะบอกว่าพวกเราได้อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านมากนะครับแต่ก็มีคนส่งมาให้เยอะแล้วก็ได้อ่านบ้างนะครับก็เห็นคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลย เห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่นะครับแล้วก็วันใหม่ด้วยนะครับของวันใหม่กันค่อนข้างเยอะมากอันนี้พวกเราแบบรู้สึกขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลย ได้ก็ความจริงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เหมือนกับหลายๆคนน่าจะตกใจเพราะว่า ไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับจริงๆแล้วอ่ะแม่ไม่สบายมาก็6 ปีแล้วนะครับผมก็ ด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วก็ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของเฟสที่ว่าโรคมีการ ควบคุมไม่อยู่ได้กับมีช่วงที่เริ่มลุกลามบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6 ปี แต่ว่า ช่วงสุดท้ายของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็ มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบจากไปอย่างสงบนะครับผมไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่ทรมาน ได้คุยถึงเรื่องนี้
อ๋อจริงๆ เอาจริงๆอะมันแอบปุบปับนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้มีการคุยเป็นแบบกิจจลักษณะเท่าไหร่แต่ว่าช่วงท้ายๆก็อาจจะมีได้คุยกันเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับว่า เอออะไรยังไงแบบเขาจะฝากอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านๆไม่ได้เรียกกันมานั่งคุยอะไรเงี้ยจะได้คุยกันคนละทีซะมากกว่าเช่นหมายถึงว่าบอยคุยของเขาผมก็คุยของผมเวลานั่งอยู่ด้วยกันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีการคุยกันแบบเรียกมาพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้มันแอบพูดยากนิดนึงครับคือหมายถึงว่ามันก็ต้องอธิบายคือที่พัดบอกปุบปับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปุบปับขนาดนั้นหรอกแต่คือหมายถึงว่า ช่วงที่คุณแม่ อ่ะ ช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมด3 เดือน นะครับทีนี้คือถามว่า มันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือมันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่ มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ด้วยความที่เราอ่ะ อาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ใจหนึ่งก็รู้แต่อีกใจหนึ่งเราก็อยากให้เขาอะอยู่มานานๆอยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบ มานั่งสั่งลากันเป็นกิจจลักษณะที่พัดบอกอะนะครับแต่ว่า อย่างตัวผมเองเนี่ยคือผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบ แต่ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะเช่น ก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วง3 เดือนสุดท้ายนี่ก็นั่งโต๊ะกินข้าวก็คุยกันครับแบบคุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนความจริงแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้เช่นแม่เขาก็เคยจะพูดว่าแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบ มีห่วงมากกว่านี้แต่ว่าแบบ ตอนเนี้ยเขาก็เห็นว่า เนี่ย3 คนน่ะก็ ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหดห่วงไหมอ่ะ เขาก็หดห่วงแหละนะครับแต่ว่า เขาก็จะมีสิ่งที่เขาเสียดายแค่ว่าแบบเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลากับพวกเราได้ มากกว่านี้แค่นั้นเอง ก็จะเป็นลักษณะการพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบ เป็นแบบ ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะ ใช่คือเราอย่างที่ผมบอกอะเนาะไม่อยากมาแบบ พูดอะไรเป็นกิจจลักษณะมันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่า
มันเหมือนแบบกำลังจะบอกลา
ไม่อยากให้ เขาเสียกำลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดว่าแบบสู้นะแม่ ถ้าแม่สู้อ่ะ ผมบอยอ่ะ สู้แบบ แม่จะรักษาจะแบบค่าใช้จ่ายอะไรยังไงอ่ะถ้าแม่สู้อ่ะผมบอยสู้เลย
อ๋อจริงๆสำหรับวันใหม่เนี่ยก็ จริงๆวันใหม่เนี่ย เขาก็ พอจะรับรู้นะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกผมก็คิดว่า เราอยากให้น้อง ไม่อยากให้วันหนึ่งที่แบบมันเกิดเหตุปุบปับน้องตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลย พยายามจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจ ถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไง
แต่เราอาจจะไม่ได้แจ้งตรงๆหมายถึงไม่
ใช่ๆเราไม่ได้พูดให้แบบชัดเจนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ว่าเราก็พยายามจะบอกอ้อมๆให้เขาเข้าใจที่สุดเพราะว่า
ได้บอกเขาตรงๆ เออ สถานการณ์
ครับผมแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะครับเขาก็ เขาฟังแหละเขาก็เข้าใจแต่ว่าภาพเรากับภาพเขามันไม่เหมือนกันสำหรับเด็กอะครับ
อืมใช่ใช่
น้อยเราน้อยเขาอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ครับก็
คือทุกคนน่ะเห็นวันใหม่แบบว่าคือเอาจริงๆวันใหม่เขาโตไวแต่ว่าความจริงเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าตัวเขาโตแต่ว่าข้างในอะเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าถ้าลง detail เล็กๆอะเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะแม่ปกติน้องน้องนอนกับแม่ใช่ไหมทีเนี้ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละ แต่เขาอะก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่าอย่างที่พัดบอกเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าวันหนึ่งแบบเกิดปุบปับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียว เขาจะรับไม่ไหว ครับเราก็เคยมีการแบบค่อยๆบอกเขาอย่างเช่น เนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อ3เดือนที่แล้วเราก็มานั่งบอกเขาแล้วว่าวันใหม่ตอนนี้คุณแม่เขาว่า ไม่ค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออถ้าตอนเนี้ยแบบ วันใหม่อะ ก็ต้องอย่าดื้อคุณแม่นะคุณแม่เขาไม่สบายอยู่แหละแบบ เราต้องไม่เฮียความจริงไม่อยากมาบอกตรงนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่อะ แบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถึงเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่พูดไปอย่างนี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้ หินแต่หิน ใช่ครับจนความจริงแล้วอ่ะอยากจะบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่ เราสามคน ใช้ว่าสามคนหมายถึงว่าบอยน็อปพัดอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตก็แล้วกัน หลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะแบบ
ไปทางไหนต่อ
แบบ ช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีช่วงท้ายๆที่มันเป็นสัญญาณมากๆแล้วว่าแม่เขามีเวลาอีกไม่นานแล้วเราก็ไปบอกวันใหม่อีกว่าที่เคยบอกวันใหม่ มันเหลือน้อยแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอะถามว่าเขาอะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้องไห้นะแต่ว่า พอวันที่มันเกิดจริงๆอะ เขาก็รับไม่ได้อยู่ดี เขาอะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นานเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยก็ด้วยความเป็นเด็ก ใช่คือความจริงแล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ ก็เยอะ
ผมว่า
ผม
เขาตกใจ
ใช่ๆ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงมันมากกว่า มันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นแล้วกัน
ใช่
เขาก็เลยอาจจะควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนเพื่อนหลายๆคนด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางที
เขาเข้ามาโอ๋
ใช่
ใช่เขาก็ยิ่ง
มันก็จะกลายเป็นแบบ
ใช่
คนไปเรียกความรู้สึกเกินขึ้นมาอีก
ความจริงผมถามเขาว่าแบบ ผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบหลังจากผ่านมาแล้วหลายๆวันว่าแบบวันนั้นทำไมร้องไห้เยอะอะไรเงี้ย เขาก็แบบ ไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้ เขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าแบบ เขาก็มันก็ impact เออทำไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขาก็ เข้มแข็งเยอะครับขอบคุณความจริงผมอะต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานพี่นักข่าวด้วยที่แบบอยู่เป็นห่วงความรู้สึกวันใหม่แล้วก็เพื่อนเล่นวันใหม่ให้กำลังใจวันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าก็ยังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าก็ยังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบ เรื่องว่าแบบวันแรกแบบทำไมนะ
อ๋อ ว่าวันแรกแบบเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันบอกว่าผลักออกไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮ
เออใช่เขายังมาพูดทำนองว่าแบบ พลาดแล้วพลาดแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออ พลาดว่าแบบว่ามีภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่า เราเห็นหลายๆคนแบบให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ใจหายหรือแม้กระทั่ง วันนี้ผมไปเดินไปข้างนอกบางทีเจอคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเดินเข้ามา แสดงความเสียใจกับเราแล้วก็บอกว่า ส่งให้ความร้อนให้เรา ทำให้เรารู้สึกว่าเออแม่เราอะ มีคนรอมองเราแบบ เยอะมากผมว่าก็ ดีใจ
จริงๆก็ ภูมิใจที่ แม่มีคนรักเยอะ
ใช่ๆทุกคนแม่ทุกคนรักเยอะรู้สึกว่าแบบ อาจจะเป็นเพราะว่า คือทุกคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ผ่านออนไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่ของตัวเองด้วย อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองว่าแบบดีใจมากๆที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมใช้คำว่าแทบทุกคนเลยที่แบบพอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักแบบโทรมาทุกคนแบบ ร้องไห้ ร้องไห้มากๆเลยจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการจากไปของแม่มากๆเลย ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่เป็นคนในโลกโซเชียลด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกคนเลยความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดทุกคนเห็นอะวันแรกอะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะจริงๆใช่ไหมครับแต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบเราต้องเข้าเก้าอี้มันเพิ่มเพราะว่าคนมาเยอะมากก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
มีไข่ปลาอยู่ ใช้เวลากี่โมง
ขอบคุณแทนแม่ครับผมนะครับผมเชื่อว่าแม่จะต้องแบบ
มันดีเลยประมาณ
ดีใจมากๆผมบอกแม่ทุกวันว่าแม่คนมาเยอะมากเลยดีใจแทนแม่มากๆ
ยังไงบ้าง
ครับก็พรุ่งนี้ก็จะมี วันฌาปนกิจคุณแม่นะครับก็ความจริงแล้วผมจะ เคลื่อนศพคุณแม่นะครับจากศาลาไปที่เมรุ 2นะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับก็ ครับ เริ่มเคลื่อนประมาณ 11:30 นนะครับถ้าใครที่สะดวกมาจะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมรุ 2ได้เลยนะครับตอนประมาณ
เที่ยงครับ
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งครับพิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็ เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับ ความจริงผมก็เรื่องนี้ก็บอกได้ใช่ไหมพี่คือผมจะพา คุณแม่ไป ลอย ที่พัทยา ไปลอย
ไปที่เดียวกับคุณพ่อครับ
ให้ท่านมาอยู่
มีอะไรอยากฝากถึงแม่
หนักเลยนะถ้าพูดแบบหนักเลยนะ
เอาเท่าที่ไหว
จริงๆก็แค่อยากจะบอกแม่ครับว่า เพราะว่า สิ่งที่ แม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ทำทุกอย่างให้หมดเพราะว่าเขากลัวว่า เขาต้องมีเขาไม่อยู่ ช่วงจะลำบาก เขาอยู่บนเตียงมีคน ทุกอย่างเขารู้ทำอะไรของเขาอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะโอเคพวกผมก็ ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทำให้ แต่นะตั้งแต่ที่ ช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลัง ผมว่าสิ่งที่แม่สร้างให้พวกผมที่สุด ก็คือพี่น้อง ที่พวกเราเอง โอเคของผมอะจริงๆก็ อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะหรอกในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอมาเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจมันก็ทำให้ เราได้คุยกันเยอะขึ้น บางอย่างในเรื่องที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดเราก็กล้าพูดมากขึ้น อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็น สิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่า วันที่แม่ไม่อยู่ เรา มีพี่น้องที่ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ที่แม่
ความจริงแล้ว คือพัดบอกว่าไม่ได้สนิท คือพัดกับมีมิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือความจริงถามว่าในบ้านนะสนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันจะไม่เล่าเรื่องส่วนตัว เอาง่ายๆเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าพัดเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างงี้ แบบรู้จักข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าๆบอๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัว ถ้าถามผมอะ ผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใครคือ อันเนี้ย เป็นความ ผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่ นะครับคือ แม่ไม่เคยพูดกับพวกผมนะแต่ว่าแม่มักจะพูดกับ ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้าน สามัคคีแล้วก็รักกัน ก็ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับ คือ ผมว่าสำหรับผมแล้วครับไม่ต้องพูดอะไร แม่เขารู้หมดเลยว่าผมรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้ว่า สำหรับผมอะ แม่ คือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะบอกแม่ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่เป็นห่วงนะผมว่าสุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะเขาก็มีความ อยากจะบอกเขาว่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วง อะไรแล้วเพราะว่าผมจะดูแลน้องๆเอง ไม่ว่า วันหนึ่ง ต่างคนจะต่างไปมีครอบครัว ผมจะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอน ทั้งวันพัดแล้วก็วันใหม่ ก็เป็นอะไรที่ ผมว่าแม่เขา สบายใจในเรื่องนี้ได้ ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงเรื่องนิวอีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่สร้างบ้านเนี่ย แต่ก็คืออย่างที่บอกอะแม่เขาจัดการมาให้ทุกอย่างหมดแล้วอะครับคือ ที่เขาแบบเร่งสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอะผมอยากจะบอกพี่ทุกคนผมอยากจะอวดแล้วกันคุณแม่ผมอะว่าที่พี่ๆทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันขึ้นมาหนึ่งหลังสองหลังสามหลังอะ แม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อให้เขาไม่สบายอะเขาก็ไปปีนเก้าอี้ฉาบปูนแบบอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่า แม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าพูดคำนี้เขาก็จะ ไม่รู้นะเขาก็จะแบบหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยไปเว้ยอะไรประมาณนี้
ซึ่งจริงๆอ่ะ แม่เขายังทำโปรเจกต์นี้ค้างอยู่
ใช่ใช่ใช่
เขายังบอก เลยว่า น้องว่า เสียดายทำไม่เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังมีโปรเจกต์หนึ่งที่แม่เขาทำค้างไว้ซึ่งผมก็ต้องมาสานต่อเป็น ครับ ก็ถ้า สุดท้ายถ้าจะพูดอะไรถึงแม่ผมก็อยากจะบอกว่าผมหน่องแล้วก็พัดแล้วก็วันใหม่ก็ ภูมิใจมากๆภูมิใจที่ภูมิใจเกิดเป็นลูกแม่มากๆผมพูดแทนน้องๆได้เลยทั้งหน่องพัดแล้วก็วันใหม่
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs>